สวัสดียามมื้อเช้าครับพี่น้องของวันที่3 มกราคม 2564เนาะครับพี่น้อง แล้วก็ขอสวัสดีปีใหม่นะครับพี่น้อง ปีใหม่เนาะ อันนี้เกษตร ทต.ที่พามาฉีดปุ๋ยมันครับ ปุ๋ยมันรอบที่3เนาะครับพี่น้องรอบที่3มันปีนี้มันอากาศหนาวครับมันก็แตกซ่าแน่นอนครับพี่น้อง แตกซ่าแต่ว่าแตกชัวร์ครับของผมเกิดแล้วประมาณ 80% ครับตอนนี้ มันเกิดแล้วประมาณ 80% ได้ครับกำลังแตก ตอนนี้ยังไม่เห็นเป็นรูปเป็นร่างนะครับพี่น้องอีกประมาณ2 อาทิตย์นี่ประมาณเดือนกว่าๆเนาะเห็นแท้ครับ ตอนนี้กำลังตั้งยอดตั้งลำอยู่นะครับพี่น้อง ผมก็ฉีดสะสมปุ๋ยไป3 รอบนี้แล้วครับ นี่เพิ่งฉีดเสร็จไปครับพี่น้อง อันใดแตกก้อนมันก็ที่ยาวกว่านี้อยู่ครับอันนี้แตกที่หลังมูนะครับอันนี้ฉีดไป3 รอบเพื่อนครับ ตอนนี้มันก็ อายุ23 มื้อแล้วได้ครับพี่น้อง23 มื้อแล้ว ปุ๋ยที่ผมฉีดมีอย่างเนี้ยเนาะ ปุ๋ยที่ผมฉีดกับสูตรเก่าผมแล้วครับ มีกะปิครับกะปิปลายซ้อนนึงเนาะ แล้วก็ผงชูรส หน่อยนึง แล้วก็M100 2 ฝาครับM100 2 ฝา ปุ๋ยหมักปลาเครื่องกระป๋องปลาครับ แล้วก็ไข่ตัวซานกับ เครื่องกระป๋องปลาคือกันครับ แล้วก็เพิ่มมาอีกก็คือมี ปุ๋ยหมักจากรกหมูนะครับปุ๋ยหมักรกหมูผมใส่2 ซ้อนครับ2 ซ้อน 2 ซ้อนโต๊ะนะครับ ปุ๋ยหมักรกหมู แล้วก็เพิ่มมาอีกตัวนึงครับเพิ่งหมัก เสร็จเมื่อวันเสาร์ที่แล้วนะครับ ก็คือ อันนั้นครับ จุลินทรีย์เจ้าปวกครับผมเอามาเสริมน้ำ อันนี้ก็ใส่เครื่องกระป๋องปลาขึ้นกันครับ ใส่เครื่องกระป๋องปลาเนาะ พวกปุ๋ยหมักพวกจุลินทรีย์นะครับที่เฮ็ดให้พืชนะครับ พืชมันดี ตอบสนองในการกินปุ๋ยดีครับรากก็ที่แข็งแรงครับ เบื้องลักษณะของต้นเนี่ยครับอันนี้23 มือนะครับพี่น้อง อันต้นใหญ่แล้วก็มีครับพี่น้องอันเพิ่งแตกก็มี หลายแบบครับ อันนี้แตกซ่างูที่เป็นแบบนี้ครับลักษณะแบบนี้ ต้นที่แตกซ่าก่อนเนาะ นี่ครับ เบื้องโครงสร้างมันก็ที่ประมาณนี้แหละครับพี่น้องโครงสร้าง มันยังผสมบูรณ์เหมือนใดครับ เดี๋ยวถ่ายเยอะน้อยครับประมาณเดือนกว่าๆนี่ ที่ขึ้นพึบทีเดียวเลยครับพี่น้องมันผมอ่ะ อันนี้มันกำลังตั้ง ต้นตั้งนออยู่ครับ บางอันก็แตกมาแต่ใต้ดินครับอันแต่แตกมาแต่ใต้ดินนี่มันดี นอมันดีงามครับ ต้นก็ที่งามอวบ มาถ่ายพี่น้องเบิ่งครับเรื่อยๆอย่างนี้แหละครับ ถ่ายเป็นประจำทุกอาทิตย์เนาะครับพี่น้องที่เบิ่งความแตกต่างของต้นมันน้ำแล้วเขาก็ที่ได้เบิ่งว่ามันเขามีโรคมีภัยบ่เนาะครับพี่น้อง เขาต้องมันตรวจสอบเบิ่งมันเขานำนะครับมันที่มีโรคมีภัยบ่เนาะ บางแปลงของคนที่ปลูกก้อนนะครับเป็นเริ่มเป็นเพี้ยแล้วครับเพี้ยแป้งครับ เพี้ยแป้ง บ่มีอย่างรักษาได้ครับนอกจากฝนครับ ถึงฉีดยาไปกับบ่คุ้มค่ายาครับพี่น้อง อันนี้นาที่แตกมาใต้ดินนะครับยอดมันที่อวบเนี่ยหน่อย เพี้ยแป้งก็เริ่มระบาดแล้วครับพอเราเริ่มแล้งแล้วเนาะ มันที่เพิ่นปลูกช่วงหน้าแล้งนะครับช่วงเดือน12เนาะเขาเอิ้นมันเดือน12ครับ เริ่มเป็นเพี้ยแล้วครับอยู่ให้บางแปลงนะครับ บางแปลงเนาะ ของเจ้าให้บางคนก็เริ่มเป็นเพี้ยแล้วครับ แต่ของผมบ่มีครับมันเดือน12เนาะ มีแต่มันนานเลยครับหัวก็ปลูกไปวันที่10ธันวาคมนะครับ อันนี้ก็23มื้อครับอันใดแตกซ่าเนี่ยมันก็ขึ้นซ่าทั้งที่แล้วครับเนี่ย แตกซ่าครับ อันนี้มันเงานี่มันแตกมันใต้ดินนะครับ แตกมันใต้ดินมันที่เป็นยอดอวบๆทั้งที่แหละครับ ทายพี่น้องเบิ้งครับ มันแตกซ่าครับพี่เนี่ย หนาวจัดครับ บ่พออากาศร้อนเลยครับ ถ้าได้อากาศเอาส่งฝนที่ตกนี่มันที่งามไว้ครับพี่น้อง มันที่ขึ้นไว้กว่านี้ ถ้าเจออากาศทรงเอาส่งฝนที่ตกเนี่ยครับ นี่ครับ แต่ก็เกิดไป 80% ได้อยู่นะครับอันนี้แตกซ่าครับ อันนี้แห้งหัวก็ขึ้นเนี่ยครับหัวก็แตกเนี่ยครับ แต่ว่ามันมียอดที่แตกมาใต้ดิน นะครับ ขึ้นซ่าครับ มันเป็นอากาศ เย็นโพดครับอากาศหนาวโพด อันนี้ยอดนี่ที่แตกก้อนหมูเนาะต้นนี่ครับ แตกข้างบน แต่ว่าก็ได้ 80% อยู่ครับมันปีเนี่ย เพราะว่าความชื้นในดิน พอดีเลยครับปีนี้พอดี ถึงมันที่แตกซ่าเนี่ยก็เพราะเป็นอย่างเนาะครับพี่น้อง แตกซ่าเนี่ย เขาก็ไปเร่งช่วงประมาณเข้า2 เดือนนะครับประมาณ2 เดือนนี้เขาก็ไปเร่งปุ๋ยอีกรอบนึง เร่งปุ๋ยเอาหัวนะครับ2 เดือนก็กลัว อันนี้ก็ยังบ่แตกเลยครับมีอันบ่แตกก็มีเด้ ผมลองแชร์เบิ้งแล้วมันแตกมาแต่ใต้ข้างใต้ครับตาข้างใต้เลย ถ้าแตกมาแต่ตาข้างใต้เนี่ยยอดมันนี่อวบครับ อวบแล้วก็ยอดมันที่สมบูรณ์ อันนี้ก็แตกซ่าครับเนี่ย มันขึ้นอยู่กับสภาพอากาศเฮาน้ำครับ อากาศเย็นหลายกับ แตกซ่าครับพี่น้อง ขนาดผมทั้งแซ่ทั้งบ่มนะครับพี่น้อง อันนี้ผมบ่มไว้3 คืนจน ตามันแตกเลยได้ครับผมค่อยเอามาปลูกเนี่ย มันก็ยังแตกซ่าอยู่ครับเนี่ยมันก็ยังขึ้นซ่าอยู่ ปีนี้หนาวจัดครับอยู่บ้านละเวครับ ปีที่แล้วผมปลูกวันที่10 มกราเนาะมันสบห้อนพอดีครับมันได้ขึ้นเลี้ยวพร้อมกันเลย ปีนี้มันหนาว หนาวครับ มันก็เลยได้ซ้ำนี่เนาะ นี่ครับ นี่ก็มาถ่ายพี่น้องเบิ้งเสื้อครับเบิ้งหลายๆมุมเนาะครับ แล้วก็ ลำต้นก็ใหญ่แล้วนะครับพี่น้องใหญ่จน นั่นแล้วเด้ นี่บ่ค่อยเห็นความแตกต่างปานใดหรอกครับเนี่ย พูดอะไรอีกประมาณ2 อาทิตย์พอดีครับ ใต้ไปนี่ที่เห็นเขียวเป็นแถวเลยครับอันนี้ยังบ่เห็นปานใดเนาะ ยอดมันก็ที่เป็นบางๆอยู่ครับมันหัวก็แตกขึ้นเนาะบางเงาเนาะ จังใดก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์น้ำนะครับพี่น้อง ช่องเกษตรทอต่อครับ มื้อนี้ก็ขอขอบคุณครับ